เรื่องเนาะ
ไฟ ท่านหนังไฟควรรถจักเป็นหยัง
โอ้ดังไฟ โอ้คันดังไฟควนรถจีสวัสดีครับพ่อเรื่องครับผมสวัสดีครับผม
เออ ครับสวัสดีครับ
ไปไสมาเมื่อนี่
ห่วยเขาไปหาลูกชาย
ไปเที่ยวไปเรียนไปหัวทั้งไหนมา โอ้เขาไปหาลูกชาย
ลูกสาว
อยู่อุดรธานีพุ่นอยู่ในเมืองพุ่น
แม่ น
หน่อยก็ได้เปลี่ยนคนในเมืองแต่เนาะ
อ้าวเขาเป็นคนในเมืองแต่เราเป็นคนลูกทุ่ง <laughs> เอาไปลูกเบื้องเอกสารให้
มื้อเช้านี่บ่ได้มาค่ายาก
น่าอยู่ส่วนก็ไม่กินเขาเหมือนกันนะกับหมกไก่
ครับ ไปแต่ว่ายังบ่ได้ตั้งแต่ภูมิเฮานี่แหละยังบ่ได้ตัวเลขปู่ย่าว่าจังไหนมาไป
เมื่อหันมาหลังวันศีล
หลังวันศีลค่อยสิมา
แม่น
เอ้าเนี่ยคือว่าฝันอยู่ได้ยิน คร่าวๆว่าฝันอยู่เมื่อคืนนี่ฝันอีหยังซั่น
ฝั นอันนี้ ใน รถอันไทยนี่ไหม
รถไถ
รถอีแต๊กๆนี่บ่
เอ้ย บ่รถไถซื้อว่าใส่พ่วง พุ่นไปติดเคียงอยู่เฮี้ยนหนังในคุณ
แน่
ติดขึ้นน้ำมันแตกพักขับเนินอยู่บู๊ยน้ำมันจังเลยคือไหลรัวอยู่
ว่ามัน แม่นเหรอวะบ้านเลขที่
ออกน้ำนำสันฝันเข้าไปหัน
นั่น
โอ้คันฝันเกี่ยวกับเพื่อนน่ะ
ออกรถ
ฝัน เพื่อนหลังในบ้านวันต่อ
แม่น เคยออกประจำ75โอ้ 79 79
บ่ 79เอาบ้านเลขที่อหย่างนี่
บ้านที่ 79หมู่4
ทับ หมู่4 794เหรอครับผม
งามเลย
วัดวังหนึ่งคือว่าฝันเกี่ยวเนี่ยที่หมุน6เป็น9ซะหรอก
แม่น
หมุน9เป็น6ซะหรอกเนาะ
เท่าไหร่ก่อน
แต่มันก็
94หรือ 97/4 79
ฝัน ซื่อๆมันอาจสิเป็นเลขนี้ยังไง
79/4 ทับ4
เพราะว่าเคยฝัน
โอ้
ย่ำไหนมันออกย่ำนั้น 79
ฝันเกี่ยวเทียบ่เฮียนหลังในเคยฝันเกี่ยว
ฝันนี่ ฝันมันก็ออกรถ
โอ้คันฝันนี่ออกรถ
วันนั้นฝันว่าเฒ่าแม่ครับอัน ย่ายแม่เฒ่านะครับแม่อยู่บ้านนี่
ครับผม
มานั่งจ้องตากันเนาะเอาผู้เฒ่าผู้ดีตีกันเหมือนนี่ว่าจะ <laughs> ออก079เนี่ย
โอ
แน่
้
วันนั้นนะ
ก็เพิ่นตายแล้วเนาะ ก็ได้เป็นศูนย์
แน่แน่แน่ให้ว่า
079
ตั้งแต่เรียกออกมา3มื้อนี่ให้ว่า
หลายเที่ยวแล้วฝันฝันกับเฮี้ยนหนังนี่ท่านฝันแม่นหนด
แม่นเลย
ครับ
แม่น แต่ก็บ่ได้ว่าให้เลขหรอกนี่
ว่าในว่าเป็นเลขดอก
แม่น
ฝันเกี่ยวมันเคยออกเว้าสู่ฟังนั่นว่า
ฝันเกี่ยวมันเคยออกเว้าสู่ฟังแต่เรียกกระถาวน้ำปูเฮาน่ะหลังมันศีล
รถคู่บ่ต้า
แม่น
มันมีเลขมีเบอร์บ่ล่ะอยู่ข้างรถ
มันก็มีตัวรถรุ่นนี้มันมีไส มันเคียงมัน80 ที่80 80นะ
80 BT 80บ่
วิธี80แล้วก็อยู่ห่างมันหน่อยมันรุ่นเป็น NC 131รถ
NC 131
รถรุ่นนี้เขาเอิ้นโค้งกำนั่นออกมารุ่นแรก
บ่ ออกกันว่าน่าที่ออกอยู่น้ำหางดอกคันออกมันเป็นซั่น
ออกเคียงมันแตกเนาะมันไม่ได้หางหักเนาะ
โอ้
แม่น
ที่เครื่องแตกน้ำมันเครื่องแตกเสี้ยว
แล้วอาบเนินอยู่แม่มึงว่าสิได้เสียเงินซื้อมันอีกตัวหนึ่งว่าสิ
โอ้ 80ว่ะที่
80 NT 80
NT 80น่านเห็นบ่มันเปลี่ยนสั่นนี่
แต่ก็บ่ทันได้ว่าเลขว่า
แต่ว่า บาดนี้ต่อไปก็ย่านั่นเด้ออย่าให้ไผขี่รถมาจอดแถวนี้เด้อคันฝันเกี่ยวมันสิหลายตัวไปน่ะ อย่าเอารถหยังมาจอดไว้นำหมู่นี่อีกเด้อ
บ่ฝันนี่ กูเที่ยวฝันกี่ซาเล้ง
ใช่ก่อน
งวดนี้กูเที่ยวฝันเกี่ยวซาเล้งซั่น
บ่ วันนี้ฝันเกี่ยวรถไถ
กับรถไถ
บ้า
ว้าแปลกแล้ววะ
โอ้ยคันแม่นย่ำเวียนสิไปเบิ่งให้ซะดอกเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายทำคลิปเช้าเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งว่ามันมีเลขหยังเนี่ยอยู่รถอีไถเนี่ยรถอยู่รถอีแตก
บ้านมีท่านนะบ้านมีท่านนะ
เนาะอยู่เครื่องยนต์หมู่นี่แหม
เคียงมันแตก มันก็สิอยู่หั่นน่ะจักข่อยก็บ่ได้สังเกตปานนั้น
มองแตกนี่มันเครื่องมัน เนาะ
น้ำมันแตกน้ำมันเครื่องแตกออกหมด เนาะอีหยังเนาะ
เอาอีหยังล่ะ
ก้านบักหุ่งเนี่ย
นั่นมัน
อืม
มื้อนี้
อืม
ช่วยแผ่นหนูอ่ะ
คือมีแต่แนวเก็บเถอะมื้อ
อืม
ตอกระตอดบัดนี้ก้าน
นี้
อืม
มะฮุ่งก็ตกใส่หัวอีกบัดนี้โอ้
อืมเนาะ
ย
บุบเปิด
ใครอยู่ก้านบักหุ่ง
เออ
ดังบุกรถมัน
บ่แม่นก้านตาล
อืม
อ่าเพราะเรื่องค่ะหนูขอถามอายุ พศเกิดคุณตาอันนี้ก็24อหย่างค่ะอันที่ว่า2480นี่บ่แม่นมันบ่ค่ะ
บ่แม่น2478
2478เนาะแล้วขอแก่ FC กัน
ของเฒ่าพ่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของเฒ่าแม่ถืออยู่
โอเค เรียบร้อยจ้ะ
2478
อืม
พ่อสอพ่อตาล
2478จ้ะ
อืม
อายุเรา87
ครับผม
87 เนาะ
อายุ87ปีเนาะ
อายุ87
เอาก็ได้ยินในซอแซทั้งในบ้านน่ะได้ยินนำเขาเจ้าบอกว่าไม่ห้อยพญานาคขึ้นเฮียนผู้ใดก่อ
โอ้ยจักเด้อบ่รู้
บ่
นี่ตาสม
อืม
สมเลย
ก็ได้ยินแต่อันเอฟท่านผู้ชม
โอ้มันแม่นอยู่บ่
ให้บ้านหลวงปู่ว่าเฮียนตาสมมาสั่นนี่
สมใดเฮ้อนี่ที่ไปนี่แล้วเลี้ยวไปหันอยู่
ค่ะ
เรื่อยๆบ้านยายสืดนะ
บ้านตาสมมาสั่นเด้
สมนี่บ่สมอองนี่บ่
บ่ อืม
มันก็มี ตู้สมอ่องนี่เราก็สมแตวนี่
ว่ามันสมแตว
สมอ่องบ่
มาสิแม่น
แม่น
สมอองกับอยู่นี้
ว่าตาสมมาสั่นเด้
บ่
มันไปขึ้นเฮียนไง
เป็นห้อยพญานาคเลย
เป็นห้อยพญานาคว่าซั่น
โอ้ยมันแม่นบ่ขึ้นไม้มันเห็นอยู่
อืมก็จังว่า
เฮียนไม้เนาะ
ก็สิไปพิสูจน์อยู่ไปถามเพิ่นเบิ่งเป็นไดห้อยพญานาค
ทั้งใต้เฮ็ดร่วงมันไปขึ้นยังไง
อืม
เป็นห้อยว่าสั่นค่ะ
บ่ เฮียนสมใดก็บ่แน่ใจเด้อตรงนี้
เออเอา
จัก
กันว่างกัน
เพราะว่าเป็นหยังก็ว่าสิไปถามเพิ่นเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่ไทบ้านคือซาคือลือแต่นี้
บ่รู้
ว่าสิไปถามเบิ่งก็เลยถามบ่เรื่องว่าได้ยินข่าวบ่เสียบ่ซอแซบ่ซั่นนี้
จังไงครับ บ่ หูยิน
บ่
บ่หูยินบ่หยัง
กินข้าวแลงแล้วบ่ล่ะที่นี่เห็นดังไฟควันกลุ่มๆ
ว่าเดี๋ยว
ไม่ต้องโทษ
ยังไฟก็สิเฮ็ดน้ำกินน่ะจัก
บ้านเลขที่79เพราะ
สิเขียนบ่นี่ที่นั่นบ่สิโชว์บ่ตัวเลข ความหมายสิเอาเป็นเลขให้ FC เบิ่งบ่หรือสิเบิ่ง พอให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งกระเทียปูเสี่ยงฝันเก่งกับเก่งที่ลางคน ว่าจะได้เลขไปเสี่ยงฝันเลยดิ
แม่น เออ
เขาว่าเขาเพิ่นโทรมาบอกเลยดิลางคนว่า
ก็แม่นอยู่
บ้านเลขที่79/4หมู่หยังค่ะเพราะเรื่อง
เอากับหมูซีนตัว
4 อ๋อหมู่4ก็คือแล้วมันเดี๋ยวหนูเขียนเนี่ย
หมู่ซีเนาะ
4 4 4 4เนี่ย
ทับ4 ก็เป็นหมู่แล้วเนาะ
ทับนี่
หมูไป
บ่เป็นหมู่หนา79/4นะมันถูกแล้ว
ทับสี่ก็แล้วแล้ว
โอเคเนาะ
กระทับ4ก็หมู่4อันเดียวกัน
จ้ะ
อันนี้ก็คือส่วนฝันดอกเนาะฝัน
อืม
ค่ะ
ต่างหาก
ส่วนฝันแต่ว่าเลขปูยังบ่มี เลขปูยังบนมา
บ่ทันได้มานี่ปู
เลขปูยังบ่ทันได้มา
หลังวันศีลพุ่นน่ะ
หลังวันพระใหญ่เนาะ
ครับผม อืม
หลังวันพระ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นจังซั่นเนาะ
วันพระนี่ก็ที่ได้ไปซื้อผลไม้เมื่อคืนนี่เพิ่น
อืม ครับ
วันพระวันที่เท่าไหร่ฮึก็
อืม
23
วันที่ 23เนาะก็คือ
อืม
มื้อวันจันทร์วันพุธเนาะค่ะ
เอาแม่นผู้ใดโทรมาว่า ไอ้จีนนั่นน่ะอยาก อีหยังเนาะ
อ๋ออยากคุยกับพ่อเรื่องมาสั่น
อืม
อยากซอย ซื้อผลหมากรากไม้น้ำพ่อเรื่องมาสั่น
ก็คือบ่ให้เพิ่นโอนเข้านั่นโนด
เพิ่นท่านในโทรมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากคุยกับพ่อเรื่องว่าสั่นค่ะ
บ่
อืม
เพิ่นอยากมาใ
อืม
ศีล 8 ศีล 15
ห้กำลังใจ
ค่ะอยากมาให้กำลังใจพ่อเรื่องน้ำ
ก็ ขึ้น ทุกศีล
อืม
ขึ้นให้เพิ่นทุกศีล
ครับ
ทุกสิ่งเนาะ
เอาก็บ่เป็นหยัง งวดนี้เอาไหม
ค่ะ
งวดวังนึงนี่ให้ว่ารุดกันเป็นแถบ
ค่ะเกือบทุกสำนักเลยเนาะ
หลายสำนักก็รุดกันเป็นแถบ นะครับก็มาเบิ่งว่าสำนักนี้สิเป็นใดเด้
บ่แม่นแต่เฮาดอก
บ่แม่นไอ้งวดนี้สิเป็นใดเนี่ย
ถือบ่ค่ะพ่อ
เดี๋ยวไก่มือก่อนเด็ก
เนาะอันนี้ฮะ
อัน
อันนี้ให้เพื่อนเบิ่งซะก่อน
อันนี้
นี้
เนาะ
ให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนเอา
คืออายุคุณตากับคุณยายเนาะ
อันนี้คืออายุคุณตากับคุณยายเด้ออันที่เพิ่นฝันเกี่ยวซื่อๆดอก
อีพ่อมา ถ้าพ่อกับถ้าแม่มาเรียนกันสองมือ
แล้วก็ เราก็เรื่องฝันว่ารถอีแต๊ก
ครับผม
ก็คือรถไถเนาะ
นะบัดนี้ที่สรุปดิบัน
สรุป
สำหรับล่าสุดนะครับหลังจากที่หวยออกมาแล้ว3มื้อแล้วก็3คืน นะครับ ซึ่งแต่ละคืนเนี่ย เดี๋ยวจะได้ สรุปดังนี้นะครับ ก็คือยังบ่แม่นเลขปูพุ่มกกโพนะครับเป็นเลขพอเรื่องฝันก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิงนะครับคันผู้ใดเสี่ยงแล้ว มีความคิดเห็นจังไดคือว่าฝันจังไดเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าโทรมาหาแอดโหลด ว่าจังไดเลขชุดนี้เป็นตะเขาคืออยู่เด้อหรือจังไดกับพินิจพิจารณานะครับ ในส่วนเลข ฝันแรกอีหลีเนี่ยพอเรื่องฝันว่า พ่อกับแม่นะครับแต่ว่าเพิ่นเสียแล้วล่ะพ่อกับแม่พอเรื่องนี่ล่ะมาหาสองคืนซ้อนมานั่งเบิ่งอยู่นะพอเรื่องเนาะ
นั่งอยู่ข้างๆ
ครับผมพอเรื่องก็เลยว่ามาอายุเพิ่นนี่อายุพศเกิดเพิ่นเนี่ย สิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่เนาะว่าซั่นแอดก็เลยลงให้ซื้อดอกที่จริงพอเรื่องก็ยังบ่ได้เน้นย้ำว่าเป็นตัวเลขดอก แอดก็เลยลงให้เบิ่ง นะครับซึ่งอายุคุณพศเกิดคุณยายเนี่ยก็คือ2482อายุณปัจจุบันนะครับบ่แม่นอายุมือตายนะครับมือเพิ่นเสียชีวิตบ่แม่นคืออายุณปัจจุบันคือพศนี่ละมือนี้ละ อายุ83ปี ส่วนคุณตาเกิดพศ2478นะครับ อายุณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคันไล่ร่วมนี่คันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นี่ก็คือ87ปี คือล่าสุดมานี่เมื่อคืนนี่ฝันว่ารถอีแตกที่เพิ่นไถให้ไถหน้าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่นี่ล่ะ
รถไถ
รถไถ
เดินตาม
รถไถเดินตามเนี่ยนะ
เดี๋ยวอีแตกแตก
จอดอยู่ในบ้านหลังในบ้านนะครับจอดอยู่ที่บ้านหลังในบ้าน ในบ้านดงปอพุ่นละ น้ำมันเครื่องแตกแซวซาออกมา
ไปติดเที่ยง
พอเรื่องไปติดเครื่องกันบ่ไปติดเครื่อง
ว่าที่ให้มันย่างแล้วก็น้ำมันแตก
ครับผม เครื่องแตกออกมาน้ำมันแตกออกมาเลย
เครื่องแตกเลย
นะครับ
ไหลอาบเนินอยู่
แต่ป่ะนี่ ถ้าพอเรื่องฝันเกี่ยวในกรณีฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เนี่ยหลายครั้งหลายคราวที่ฝันเกี่ยวนี่เลขมักสิออกบ้านเลขที่บ้าน อันนี้พอเรื่องก็เลยฝากไว้แน่ฝากล่องเอาไปเสี่ยงไปพินิจพิจารณาเบิง บ้านเลขที่79หมู่4นะครับ 79/4 นั่นล่ะ ล่องเอาไปพิจารณาเบิงนะครับคาเทียบเพราะไอ้เป็นตัวเลขตัวเบอร์เป็นแนวทางให้กันได้ นะครับว่าเพื่อนฝันสู่คนว่าแต่นอนลงนี่ฝันโลดลางคนก็ฝันจำฝันบ่ได้ ลางคนก็จำฝันได้แอดนี่จำโอ้มันขึ้นฝันดีฝันได้เด็กแต่ว่าจำบ่ได้ไหม ฮะก็มีเท่านี้ตัวว่าเพื่อนตัวเลขก็ได้เนาะ
ครับนี่นะ
ครับผม บัดนี้ก็ รบกวนเพื่อเรื่องซ้ำนี่เท่านั้นเลขเบอร์ก็มีให้ซ้ำนี่ได้เลขปูยังบ่ได้เด้
เรียกปูมันเลยอันนี้เรียกกันฝันเห็นพ่อเห็นแม่ซื้อ
ครับผม ผู้หลักอะ
บ่แม่นเรียกปล่อยดิ
ครับผม
บัดฝันว่าเพิ่นเกิดพ.ศ. เท่านั้นอายุท่านบัดถ้า FC เฮาอยากเอาไป
เสียงเมืองเนาะ
เสี่ยงฝังเสี่ยงนั่นเบิ่ง บัดเรียกปูมามันสิตรงกันบ่หรือสิตรงกันเป๊ะจังซี่ก็
ว่ามันก็บ่แน่เลยอันนี้เนาะ
ก็รอ
แม่นแหละ
ปูมาให้เป็นตัวเดียวกันซะหือเพิ่นสิแฝงมาเป็นปูแฝงมาก็บ่จัก
ติดตาม
แม่นอาจจะ
หลังวันพระเนาะ
เนาะ มาเป็นพ่อเป็นแม่มาเพราะว่าอยู่นี่กับพุ่มปูพุ่มยา
ก็พ่อแม่เพิ่นก็ถือเป็นลูกคือเขา
คือกัน ครับผม
พ่อเลี้ยงเป็นลูกเพิ่นเนาะ
แม่น
เอาสั้นตัวบัดนี้ก็ได้เนาะตัวเลขตัวเบอร์ได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิรบกวนพอเรื่องซ้ำนี่ได้บัดนี้พอเรื่องครับผมขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ